สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีธนูนะครับประจำช่วงปักษ์หลังเดือนพฤศจิกายนนะครับภาพรวมนะฮะถือว่าช่วงนี้นะฮะการกินการอยู่ของท่านนะฮะยังอุดมสมบูรณ์นะฮะเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะครับคุณก็อาจจะต้องดูแลนะฮะนิดนึงครับไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณตามใจปากปุ๊บเนี่ยนะฮะน้ำหนักของคุณก็อาจจะนะเพิ่มขึ้นได้และประการสำคัญครับถ้ามองมุมดีๆนะฮะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์เนี่ยแปลความหมายว่าอาจจะมีคนมา support เกื้อกูลในเรื่องของอาหารการกินนะครับมีโอกาสได้เลี้ยงนะสังสรรค์เฮฮาปาจิงโกะนะครับการกินการอยู่เนี่ยนะฮะมันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอยากกินอะไรได้กินนะฮะบริบูรณ์อยากเที่ยวไหนได้เที่ยวจังหวะนี้มีความสุขครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสุขในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่คราวนี้ครับถ้าเรามองโดยภาพรวมอื่นๆล่ะมันมีความทุกข์บ้างไหมมันก็มีบ้างแหละแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับในมุมของโหราศาสตร์ณขณะนี้นะครับถ้าเจาะลึกครับเรื่องของการงานครับเรื่องของการงานของท่านนะฮะบางสิ่งบางอย่างปุ๊บนะฮะฟังหูไว้หูนะฟังปุ๊บทะลุไปฟังปุ๊บเก็บมาคิดแล้วแต่ตรงจุดนี้แต่ว่าโดยองค์ประกอบแล้วเนี่ยถ้าให้แนะนำจริงๆปุ๊บเนี่ยภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวการงานยังโคจรอยู่เนี่ยภพวินาศอยู่นะฮะวินาศในภาษาโหราศาสตร์นะฮะมันแปลว่าลับๆไม่เปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็ตามทีที่โจ่งแจ้งจนเกินไปอาจจะโดนขโมยผลงานได้อาจจะมีคนงี่เง่าใส่กับเรามีคนพร้อมที่จะสกัดดาวรุ่งนะฮะกับตัวคุณได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบในขณะนี้ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายบ้างนะฮะเข้ามานะขณะนี้ครับแต่ว่าด้วยตำแหน่งเนี่ยโหราศาสตร์เขาเรียกว่าอลิ นะทับลัคนาราศีเกิดปัญหาอุปสรรคก่อเกิดความมั่นคงให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันจะสร้างนะ ทำให้คุณนั้นดึงศักยภาพในตัวคุณนั้นออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะเมื่อออกมาดีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคนที่มันมีอำนาจโอ้โหไอ้คนนี้เก่งเว้ยอะไรแบบเนี้ยนะมันก็ถือว่าได้ฉายนะฉายแสงเจิดจรัสนะฮะเป็นแบบนั้นในช่วงปัจจุบันนี้ครับซึ่งตรงจุดนี้ครับมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการเงินการทองที่มีมุมของความคึกคืนคึกคักไหมตามดวงแล้วดีนะบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เงินด้วยซ้ำไปแต่มีคนมานะเกื้อกูลอย่างที่จันบอกตอนต้นแหละนะพาไปเลี้ยงนั่นนี่นู่นนะเลี้ยงอย่าง ร้านข้าวต้มมั่งนะพิซซ่านะบุฟเฟ่มั่งอะไรอย่างนี้นะแถวบ้านอาจารย์เนี่ยนะสมยศอย่างเงี้ยนะมิชลินอย่างเงี้ยนะพาไปกินข้าวต้มแต่เป็นข้าวต้มมิชลินไง นะอย่างนี้เป็นต้นนะร้านนี้อาจารย์กินบ่อยเผื่อเจออาจารย์นะสมยศนะสตรีวิทย์นะเผื่อได้ ใครเจอก็ทักทายกันนะตามนี้นะครับงั้นดวงเนี้ยมันได้กินได้อยู่นะคึกคักนะฮะหรือใครแบบวางโปรแกรมนะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเลยแบบเนี้ยอาจารย์ว่าก็ดีนะฮะมันเป็นช่วงของการรีแลกซ์บางทีเนี่ยมันเครียดมากจนเกินไปปุ๊บเนี่ยหาชีวิตที่มันรีแลกซ์ด้วยมันก็จะดีกับตัวคุณนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคู่ครองทั้งสนับสนุนและคู่ครองก็พร้อมจับผิดสนับสนุนแปลว่าถ้าคุณมีปัญหาเขาพร้อมสนับสนุนคุณแต่ถ้าคุณทำอะไรที่ออกนอกกรอบกติกาที่ให้สัญญากันไว้นะครับตรงจุดนี้ครับเขาจะตามจิกตามทวงคุณนะฮะตรงจุดนี้นะฮะก็ตัวใครตัวมันแล้วครับผมตามนี้นึกขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณว่าเขาจะ ทำพฤติกรรมแบบไหนมาใส่คุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะครับต้อนรับปีพ.ศ. 2568นะครับก็สามารถนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @horomaster ครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ